ล่าสุดนี้เศรษฐาเพื่อไทยตอบแล้วค่ะ นายเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย กล่าวว่าไม่ทราบเรื่องกรณีกระแสข่าวพรรคเพื่อไทยนะคะ ซึ่งเตรียมเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในรัฐสภา แทนชื่อนายพิธาลิ้มเจริญแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลค่ะ ซึ่งในครั้งนี้เปิดเผยว่าตนเองไม่ได้อยู่ในวงที่เจรจาระหว่างพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลที่มีการหารือกันเมื่อวานนี้ สิบสี่ กรกฎาคมยืนยันว่ากระแสข่าวที่ออกมาไม่ได้มาจากตน หรือหากมีการเสนอชื่อหรือไม่ก็ต้องพูดคุยกันก่อน ซึ่งยังไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้ตนเองยังไม่รู้เรื่องเลย จากนั้นนายเศรษฐาทวิตข้อความซ้ำอีกทีโดยแชร์ข่าวจากสำนักข่าวหนึ่งค่ะ และระบุว่าไม่ทราบเรื่องครับ ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมยังไม่มีข้อสรุปกรุณาฟังแถลงการจาก แปด พรรคร่วมดีกว่าครับ อย่างไรคงต้องรอติดตามประเด็นนี้ค่ะ